สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่เขื่อนเขาแหลมนะครับ หมายตกปลาไต่พรนะฮะ ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างนะฮะ โอ้โหไปแล้ว เออประมาณนั้นพี่ผมขวาสุดผมอยู่นั่นแหละซ้ายสุดผมอยู่นั่นแหละพี่
ใช่ไหมไอ้เหี้ยกูตีห่างไว้เยอะว่ะ
นี่นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ แพเป็นแพสวยนะ มีโซลาร์เซลล์นะฮะ วันนี้บรรยากาศสวยนะครับ โอเคนะครับ แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกครับ มาแล้วนะครับ แกงส้มโดย หนุ่มใต้นะหนุ่มใต้ อันนี้พี่แกงอะไรพี่แกงอะไร
พริกแกงส้มครับ จากอ่าอ่าสตูนะครับ
สตูลนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเราสั่งตรงมาเลย
เลยฮะ
ดูดูดูสีสันครับ ดูสีสัน ดู โอเคครับ
อื อนะ รับรองว่าเด็ดนะฮะ
เดี๋ยวดูสีสันนะครับ เดี๋ยวดูสีสัน
อ๋อนี่ครับกะปินะ
จากระนอง
จากระนองกะปิจากระนองนะ
ครับ
นี่นะกะปิจากระนองนะ อ่านี่คือวิธีการคนกะปิถูกต้องนะไม่ใช่ว่าใส่เป็นก้อนลงไปนะ
อืม เดี๋ยวมันจะไม่แตก เราก็ต้อง
อืม
เฮ้ยไหนอะน้ำ กระเด็น
หืมนั่นไงเราต้องเอากระทะนี้ออกก่อน ครับ แล้วคนให้มันดูนะครับ ให้เครื่องแกงหอมนะครับ เอาเครื่องแกงให้หอมก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อย
อืม
มาใส่ อ่าปรุงปรุงก่อนนะครับ ครับ เราจะปรุงเครื่องก่อนเลยครับนะครับอ่าขั้นแรกก็น้ำตาลปี๊บลงก่อนนะครับ
อ่าน้ำตาลปี๊บนะ
นะครับน้ำตาลปี๊บลงไปก่อนเลยครับ ประมาณสักอ่าสักสองช้อนนะครับโดยประมาณ
อ่า
เพราะหม้อขนาดนี้
อืม
โอเคครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ากินว่ะ แค่นี้แม่งก็น่ากินแล้ว เนี่ยที่เราเตรียมกันไว้นะครับ อันนี้อะไรครับ
ต่อไปเป็นมะขามเปียกนะครับ เราจะใช้น้ำมะขาม
น้ำมะขามเปียกนะ
เดี๋ยวเราจะปรุงไปก่อนเลยนะครับ
อ่าปรุง
ปรุงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวปรุงเสร็จได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ใส่เนื้อปลานะครับ
อืม น้ำปลา
เติมน้ำปลาลงไปหน่อยครับ นะครับ เพื่อเพิ่ม รสชาติ
อืมเนี่ย
สุดๆครับ
เผ็ด
เข้าตาเลย
<laughs> เติมเติม
เสริม เสริมเติมแต่งนะครับรสชาติตามที่ต้องการ
มาชิม เป๊ะ
มาเลยครับมาเลยครับรสชาติมาเลยครับ
จัดไปอันนี้ปลาอะไรครับ
ชาโด
ปลาชะโดนะครับปลาชะโดนะฮะ
ชาโด
ชิ้นใหญ่ๆใส่ลงไปไว้
<laughs> เป็นใหญ่ๆนะครับ
โอเคนะอย่าให้กระเด็นนะ หาเลือกชิ้นด้วยนะแหมเลือกชิ้นด้วยนะเลือกด้วยนะ
อ่า
เอาเยอะพี่เอาไปเยอะเรากินเยอะเรากินปลาเยอะ
เอ้ย ของเรา
ไหนพุงอ่ะไหนพุงอยู่ไหน
พุงอยู่พุงอยู่ด้านล่างครับ
อื
โอ้ยเป็นไงครับ
ม เนื้อแน่นๆนะชะโดไซส์สี่นะครับอันนี้เราได้มานะฮะ อืม อืม
แก้มครับแก้มแก้ม
อันนี้ครับนี่คือส่วน
แก้มครับแก้ม
อ่า
นี่พี่จัด
ไอ
ครึ่งหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวต้องจัดอีกหนึ่งหม้อนะครับเพราะว่า
้ เดี๋ยวเราจะทำแบบทำไปสองหม้อนะเพราะว่าหม้อเราเล็กนะหม้อเราไม่ใช่หม้อใหญ่นะ
อืม
ไอ้ เออ อืม
ก็ เดี๋ยวก็มอง
อ่ะพอแล้วพี่
ต่อด้วยนะครับ หน่อไม้ดอง
อ่าแกงส้มหน่อไม้ดองนะ
ครับผม
ใส่เลย
นะครับเดี๋ยวความเปรี้ยวจากหน่อไม้ดองก็จะออกอีกนะครับ
อืม โอ้โหซีดครับ นะ
เดี๋ยวใบมะกรูดเราจะใช้ตัดคาวนะครับให้มันหอมเพื่อตัดคาว นะครับเด็ดเป็นครึ่งๆนะครับใส่ไป
ดับกลิ่นนะ
เพื่อความหอมนะครับ นี่ครับ เพราะปลาชะโดมันจะคาวนะครับ คาวมาก ถ้าเราทำไม่ดีกินไม่ได้เลย นั้นมีคู่อยู่แล้ว เขารักจากใจ โอ้หอมเด็ด
เด็ด
รสชาติมาแล้วครับ
ได้นะ หืมกับข้าวนะวันนี้นะ แกงส้มนะ พร้อม
เตะเสียรูปเลยแม่งเตะผมเสียรูปเลย
เป็นไงครับเป็นไงครับ อือหือ
อืมนี่ครับ
อื้อหือ
ผมเดินบนเลย
อื้อหือ
บอกมิตรภาพควยไอ้สัตว์เตะกูกระเด็นเลย
เนื้อปลาเป็นก้อน
อื้อหือดูเนื้อปลานะ
กับไข่เจียวมันเข้ากัน
ผักเจียวขึ้นมาหน่อยเนี่ย
Two thousand years later.
วันสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ ฟ้าฝนก็ยังตกอยู่เหมือนเดิม พ่อครัวแล้วพ่อครัวทำอะไรวันนี้ พ่อครัวครับทำอะไรกินครับวันนี้ โอ้โหผัดถั่วลันเตาอ่ะ นี่นะผัดพริกแกงหมูนะ
เอาเอากาน้ำร้อนมาให้พี่
อืม
เป็นไงล่ะถึงจะจามอ่ะ
เฮ้ยโอ้ย
ถึงจะจามอ่ะ
ถึงขั้นจามเลยอ่ะ
มันต้องคั่วให้มันหอมแบบนี้แหละ
เป็นไงพี่คิดว่า
สุดยอดอยู่แล้ว
อ่า อืม มา จัดจ้านนะ นี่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 ยังอยู่นะครับยังอยู่แกงส้ม แกงส้มยังอยู่นะฮะ
เช้าก็ส้มเย็นก็ส้มเบื่อจะตายอยู่แล้ว
วันต่อมาเช้าเป็นไงก็แกงส้ม
แกงส้มแกงส้ม
ไอ้นี่นี่นะครับ เด็ด นี่ครับ โอ้โห เอาละดูกันอีกเมนูหนึ่งฮะอันนี้เป็นฝีมือจากอาจารย์ใหญ่ พร้อมนะอาจารย์ใหญ่ครับวันนี้ นี่ครับหมูกระเทียมของอาจารย์ใหญ่นะฮะ เรื่องชื่อลือชา ว่าคำเดียว
คำเดียว
คำเดียว
นอกนั้นโยนทิ้งหมด
ว้า ใส่ให้หมดแล้ววันนี้วันสุดท้ายต้องเคลียร์ของให้หมดแล้ว มากับข้าว
ดื่มก่อน
เนี่ย อืม ถ่ายอย่างเร็วๆรีบ หิว
อืม
เอาก่อนเลยนะประหลัดนะ
อืมไม่ได้ละ เร็ว
หลังจากกินข้าวเสร็จก็เป็นอย่างที่เห็นนะฝนตกนะทริปนี้เราก็กลับบ้านนะกลับบ้านกันด้วยคำว่าแห้วนะฮะ กันนะครับก็ไงก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมมากนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ